สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี ยามเช้านะครับ วันนี้ ผมมีเคล็ดลับดีๆ จะมาแนะนำ วันนี้ยังอยู่ในหัวข้อ เรื่อง ลด ping เพิ่มความเร็วมือถือนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นเรื่องการศึกษา เส้นทางการเชื่อมต่อของอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมจะใช้แอปตัวหนึ่ง ในการที่จะ วิเคราะห์ ชื่อว่า network_analyzer นะครับ หน้าตาประมาณนี้ ดาวน์โหลดมาจาก Play Store นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน พอเข้าไป หน้าแรกนะครับ หน้าแรก ก็จะมี ส่วนที่เราจะต้องพิมพ์นะครับ ก็พิมพ์คำว่า 8.8.8.8 นะครับ ถัดมา จะเห็นหัวข้อคำว่า ping นะครับ route port who is DNS นะครับ เรื่องของ ping เนี่ย ผมได้ แนะนำ ไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ด้านบนขวามือมีคำว่า start นะครับ เดี๋ยวลองเช็คนิดนึงก่อนนะครับ คือวันนี้ จะแนะนำในเรื่องของตัวลาวนะครับ ตัวลาว แต่เดี๋ยว ping มันเกี่ยวข้องกับลาว พอสมควรนะครับ ด้านบนขวามือมีคำว่า start เพื่อนๆแตะ พอแตะปุ๊บ เพื่อนๆก็จะเห็นค่า ping ออกมานะครับ ค่า ping ก็ ถ้าดูตอนนี้นะครับ ประมาณ 40 ประมาณ 50 นะครับ เฉลี่ยเนี่ยประมาณ 50 แสดงว่าตอนนี้เนี่ย ผมใช้ตัว 5G อยู่นะครับ ค่า ping เนี่ยมันจะ สะท้อนถึงความเร็วนะครับ มีความสม่ำเสมอ มีการเชื่อมต่อ นะครับ ก็แสดงว่าค่า ping เนี่ย คือตอนนี้แสดงว่าผมไม่ได้มีปัญหา เรื่องของการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ถือว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยกำลังดี ในคลิปที่แล้ว ผมเนี่ยอย่างถ้ามีการกระโดดอย่างเป็น 114 100 นะครับ เนี่ยขึ้นมา 190 นะครับ เริ่มจะมีอาการสะดุดนะครับ ตัวนี้วิธีการง่ายๆที่ผมแนะนำก็คือว่า ถ้ารู้สึกว่าการเชื่อมต่อเรามีปัญหา อันดับแรกเนี่ยให้เปิดปิดโหมดการบินนะครับ นี่เห็นไหมตัวเลข จะเริ่มกระโดดแล้วนะครับ เดี๋ยวหยุดก่อนนะครับ stop กลับมา วันนี้ผมจะแนะนำ ที่เรียกว่าตัว route ROUTE นะครับ แต่โดย เดี๋ยวเข้าไปดูนิดนึงก่อน นะครับ พอเข้าไปในตัว route เนี่ยนะครับ หัวข้อ route ด้านล่างมันจะมีคำว่า setting นะครับ setting มันจะมีUDP pop นะครับ ตัวนี้ใช้เพื่อ ตรวจสอบ Firewall และ NAT ซึ่งเป็นส่วนเสริมของ traceroute นะครับ คือของ route ตัวนี้แหละนะครับ ถัดมา Prefer IPv6 นะครับ เพื่อใช้ กำหนดค่าเครือข่าย ให้ใช้ IPv6 ตัวนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับการตรวจสอบเส้นทางนะครับ แต่เป็นการใช้ IPv6 นะครับ ก็จะเป็น2 option ผม ขออธิบาย เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับ จะกลับมาก่อน คือ การใช้ตัว traceroute นะครับ traceroute หรือ เรียกสั้นๆว่า route หรือ route นะครับ ก็คือการติดตามเส้นทางนะครับ ผมขออธิบายนิดหนึ่งเพราะว่าเพื่อสร้างความเข้าใจส่วนรายละเอียดการอธิบายทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมจะวางไว้ที่คำอธิบาย เพื่อเพื่อนๆจะได้ศึกษานะครับ หลักการทำงานโดยการส่งแพ็กเกจข้อมูลออกไปพร้อม กับกำหนดค่า time to live นะครับ คือ TTL ที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งในแต่ละ hop hop นี่คือจุดเชื่อมต่อ เมื่อแพ็กเกจถึงปลายทางหรือ TTL หมดลงเราเตอร์ตรงนั้นจะส่ง ICMP กลับมาทำให้เราทราบข้อมูล ผ่าน เราเตอร์ใดบ้างนะครับ อันนี้เป็นหลักการนะครับ เดี๋ยวฟังไว้ก่อน เดี๋ยวพอไปเห็นการวิเคราะห์จะเข้าใจ นะครับ traceroute นะครับ เป็นการตรวจสอบเส้นทางที่ข้อมูลเดินทางจากอุปกรณ์ของเราเนี่ย ไปยังปลายทางเช่นเว็บไซต์หรือเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งมีประโยชน์มากมายในการแก้ไขปัญหาการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ที่อาจเกิดขึ้นนะครับ ประโยชน์เนี่ย ตรวจสอบความเร็วนะครับ หาจุดที่เกิดปัญหา นะครับ ตรวจสอบเส้นทาง ตรวจสอบการบล็อกนะครับ เอาพอเป็นไอเดียก่อนนะครับ ปุ๊บ กลับมา ด้านบนขวามือนะครับ ด้านบนขวามือ มีคำว่า Start เพื่อนๆแตะ คือวันนี้ผมจะไม่พูดถึง UDP POP Prefer IPv6 คือเอาตัว route ตรงๆเลยนะครับ เพื่อตรวจสอบเส้นทางการ เดินทางของอินเทอร์เน็ตของเรานะครับ ไปยัง IP หรือเซิร์ฟเวอร์อะไรก็แล้วแต่ แตะ Start พอเราแตะ Start เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยด้านหน้าเนี่ยมันจะมีตัว IP นะครับ ก็คือที่อยู่ของอุปกรณ์ ที่ทำหน้าที่ในการเชื่อมต่อนะครับ อย่างจุดที่2เนี่ย ก็จะเป็น 192.168.4.97 ด้านหลังเนี่ยนะครับก็คือความเร็วนะครับ เป็นความเร็ว ความเร็วตัวนี้ ใช่ค่า ping หรือเปล่า จริงๆแล้ว ส่วนใหญ่จะใช่ แต่ว่าบางส่วนก็ไม่ใช่ คือสามารถมองคร่าวๆได้นะครับ ส่วน 1 กับ 4 เท่าที่เห็นเนี่ย 2 จุดนี้ เป็นจุดที่เขาเรียกว่า ไม่มีการตอบสนองนะครับ ไม่มีการตอบสนองจากจุดเชื่อมต่อนั้น คือแสดงว่ามีปัญหาอยู่ 2 จุดนะครับ ส่วนด้านล่างนี่ก็อธิบายก็จะเหมือนกัน ด้านขวาเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นตัวเลขนะครับ ค่อนข้างจะ ไม่เกิน 50 อยู่ประมาณ 50 นะครับ ต่ำกว่า 50 แสดงว่าการเชื่อมต่อของมือถือผมเนี่ยค่อนข้างจะเร็วนะครับ ค่อนข้างจะเร็ว คือแต่ว่ามีอยู่ 2 จุดที่มีปัญหาคือจุด 1 ถึงจุด 4 ซึ่ง ก็ เบื้องต้นเนี่ย สิ่งที่เราจะแก้ไขปัญหาพวกนี้นะครับ ในกรณีที่มี ปัญหาตรงจุดเชื่อมต่อนะครับ ก็ สมมุติถ้าเพื่อนๆใช้ เราเตอร์นะครับ ให้ restart เราเตอร์นะครับ ตรวจสอบสายแลนนะครับ ว่าสายปลั๊กการเชื่อมต่อเราเป็นไงนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ใช้มือถือ นะครับ ใช้มือถือนะครับ อาจจะ ใช้เน็ตโดยตรงเนี่ย อันดับแรกที่เพื่อนๆจะแก้ปัญหาการเชื่อมต่อเนี่ย คือ เปิด โหมดการบินนะครับ พอเปิดสักครู่หนึ่งเสร็จแล้วก็ปิดนะครับ นี่คือขั้นตอนวิธีที่1นะครับ วิธีที่2นะครับ เพื่อนๆมาที่การตั้งค่านะครับ มาที่การตั้งค่า เสร็จปุ๊บ มาที่หัวข้อ ความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวนะครับ ความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวหาหัวข้อ อัปเดตนะครับ อัปเดต เสร็จปุ๊บ การอัปเดตความปลอดภัย คือเราต้องอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ ก็เป็นเวอร์ชันล่าสุด อันดับที่ 2 คืออัปเดตระบบ Google Play นะครับ Google Play นี่เกี่ยวข้องกับมือถือเราเป็นส่วนใหญ่นะครับ เช่นเราใช้ Gmail หรือ Play Store นะครับ ดังนั้นตัวนี้ต้องอัปเดตนะครับ ก็เรียบร้อย อัปเดตซอฟต์แวร์ อัปเดตระบบ Google Play นะครับ เสร็จปั๊บ มาหาหัวข้อการเชื่อมต่อนะครับ การเชื่อมต่อ หาหัวข้อการตั้งค่าการเชื่อมต่อเพิ่มเติมนะครับ ไปหา DNS ส่วนบุคคลนะครับใน DNS ส่วนบุคคลเนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 หัวข้อ หัวข้อแรกคือปิดนะครับ ตัวนี้ใช้เซิร์ฟเวอร์ DNS เริ่มต้นของเครือข่าย อันที่ 2 อัตโนมัติ ปกติเราใช้ตัวนี้อัตโนมัติ ใช้เซิร์ฟเวอร์ DNS ที่ปลอดภัยที่แนะนำนะครับ คือเครื่องเขาจะเลือกให้เราเองนะครับ คืออัตโนมัติ อันที่ 3 นะครับเราติดตั้งนะครับ ติดตั้ง host ของเราเองนะครับ ก็คือหัวข้อที่ 3 ชื่อ host ผู้ให้บริการ DNS ส่วนบุคคลนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้อัตโนมัตินะครับ แต่ว่าถ้าเรามาใช้DNS ส่วนบุคคลคือข้อที่ 3 เนี่ยตัวนี้ ถ้าเราใช้ตัวนี้เราจะเชื่อม VPN ไม่ได้นะครับ คือถ้าใครใช้ VPN ต้องกลับไปใช้อัตโนมัตินะครับ ถ้าเราใช้ในส่วนของ DNS ส่วนบุคคลนี้นะครับ ผมแนะนำว่าเพื่อนๆใช้ DNS Google นะครับ เสร็จแล้วก็แตะบันทึก พอแตะปุ๊บมันจะมีข้อความ DNS Google อันนี้เป็น 3 วิธีการนะครับ ในการที่เราเนี่ยจะ แก้ไขนะครับ 3 วิธีการที่เราจะแก้ไข เรื่องของ การเชื่อมต่อเบื้องต้น แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าจะแก้ได้ ทุกเรื่องนะครับ เพราะว่าบางทีมันจะมีบางจุดที่ นอกเหนือจาก การวินิจฉัยของเรานะครับ โอเคครับ หวังว่าวันนี้เพื่อนๆคงได้วิธีการที่จะใช้ traceroute นะครับ ในการที่จะวิเคราะห์เส้นทางการเชื่อมต่อของอินเทอร์เน็ตเบื้องต้นนะครับ แก้ได้ 1 จุดนะครับ หลังจากเราสตาร์ทก็จะแก้ได้ 1 จุด โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ